สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆ พี่น้องเอ๋ย <laughs> เฝ้าน้องงัวอยู่เบิดมื้อ เกือบแม่นมันบ่เหลือไว้ให้กินเลย จนค่ำแล้วปล่อยไว้จนว่า โอ๊ย อยากออกก็ออก บ่ออกก็ตายยา ไปเลาะเบิ่งเพราะว่ากองอับยับอยู่ค่ะ เหลือหน่อยหนึ่ง แม่มันกินไปนำพี่น้องเอ๋ย ก็เลยมานึ่งข้าวก่อน เออ เหลือมันกินนี่แล้ว จนว่าสิบ่เอาเลย จนว่าสิบ่เอาเลย พัดไปย่างเลาะเบิ่ง พัดว่า ยังกองอับยับอยู่ ดีมันยังเหลือไว้ให้กิน เหลือแม่ปะ แม่มันกินแล้วนี่ ดีแล้วมันยังจ่งไว้ เดี๋ยวกินแลงซะก่อน มื้อนี้ว่าสิไปไลฟ์สดนำเขาได้ เจ๊อำมาลา โทรมาแล้วบ่ โทรไปหาอยู่ อาการหลานเขยก็ยังบ่นั่นแหละพี่น้อง สิส่งขึ้นเวียงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็จังมาลุ้นเบิ่งนำกันอีก เจ้ซีกะ เห็น ก็เลยสิลงไปสู่เจ๊เจี๊ยบไปตอน 4 โมงนี่แหละ นอนเฮือนถ่า ยายนี่ก็อยู่เฮือนถ่าผู้เดียว รอฟังข่าว โทรถาม มื้ออื่นจังขึ้นบ้านใหม่
บ่หลับก็มาหานั่งก็บอก เมื่อคืน 11 โมงนอนบ่หลับ โทรเรียก
มันเป็นแล้วมันหัก ทำใจมันก็ทำอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใด
แต่บ่รุ่นเราก็ยังเช้า
เนี่ยมันผ่านไปขึ้นไปฮอดศูนย์กระดูกพุ้นละ หม่องเวียงจันทน์พุ้น คันฮากยังหากสิยัง
ไปนี่ก็จะสิจักชั่วโมงแล้ว
แล้วแต่บุญแต่กรรม
ซ้ำลงกรุงเทพฯแล้วแหละ คงไกลแล้ว
หนทางน่ะมันก็บ่ได้ไกล แต่ว่าหนทางมันคดมันโง้งมันเลี้ยวหลาย
ประมาณมืดๆ แต่ว่ามันเกิดว่าคือคล้ายๆ ว่านั่งรถส่วนตัวว่าแม่นเนาะ เขาเจ้าไปด่วนเลย ฮอดไวอยู่
เจสซี่ก็สิรอกินต้มน่องงัวก่อนจังสิไปพี่น้องเอ้ย เอาแฮงซะก่อนหน่อยสิบ่มีแฮง
มื้ออื่นยังขึ้นกันใหม่
ไปก็จักสิม่วนสิซื่นได้ส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อ น่ะพัดฮ้องไปฮ้องไปพัดไห้ซะบ่ จังใดกะ เลยสิบ่ได้ม่วน เพราะว่า จังใดกะพยายามนี่แหละพี่น้องเอ้ย เกิดขึ้นกับทุกคนนั่นแหละ แต่ส่องหาบ่เห็น มันจะเกิดขึ้นเมื่อใดเท่านั้นล่ะ พอมันเกิดขึ้นมาแล้วก็รับมือกับมัน นั่นนี่ล่ะ
มีแต่โศกแต่เศร้าแล้วเนาะพี่น้อง สิฮอด บ่เฮาก็นั่นแล้วแหละ
จังใดกะสู้ๆ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องที่มอบให้ก็ได้ รอกินข้าวกับพี่น้องเอ้ย จังสิลงไปสู่เจ๊เจี๊ยบให้เพิ่นแต่งตัวถ่า บอกว่าแต่งตัวถ่าโลด ก็สิไปสู่เพิ่นไปบ้านเจ๊อำมาลา ไลฟ์สดที่นัดกันไว้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย จังติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย ทำการซั่วค่ะ <laughs> เหลือแค่นี้
เออ ได้หลายเติบอยู่ดอก
ถ่าตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ ต้มซั่วเอาพี่น้องเอ้ย บ่ได้อ่อมได้แอมดอก
บุญยังเหลียวเห็นก่อน
โอ้ย มันกินแล้วได้นี่แม่ มันกินแล้วนี่นะ เนี่ย เหลือบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เหลือแค่เนี้ย
น้ำบ่หลายโพดบ่
สดเฮ้ย ว้าย ร้อน กินต้มน้องงัวแซ่บๆ นำกันก่อนสิไปอันไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย เพื่ออยู่เฮือนถ่า
ไปโลดอยู่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ยัง
ใครก็อยู่เฮือนอยู่จะไปปลดปล่อยนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ เออ มีแต่รอฟังข่าวเรื่องหลานเขยก็ได้ ยังกำลังส่งขึ้นเวียงพี่น้อง
พู้นแหล้วจังสิฮอดก็ได้
ประมาณก็ขึ้นไปได้ชั่วโมงกว่าแล้วล่ะ มันบ่ทันฮอดง่ายดอก
แต่ว่านั่งรถโรงพยาบาลเขาเจ้าก็พาไปแบบมันด่วนเด้ก็สิฮอดไวอยู่ดอก
ด่วนนะ รถติ่งนี่ก็เจ็บข้างสุดทางแล้วแหละ
ว่าแล้ว
แต่ก็สู้ๆ ได้ก็สู้ๆ เกิดมาแล้วก็ต้องรับมือกับมันจังซี่แหละ เดี๋ยวจะมากินนำกันพี่น้องเอ้ย
ตอนก็น้อยโพด
ซอย ซอย
หอมหอยๆ โดนๆ สิได้กินเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยน้องงัวก็ได้
ก็แม่นบ่ได้กิน จนว่า โอ๊ย อยากออกก็ออกได้ว่ะ ผัดย่างไปหาเลาะเบิ่งผัดว่า
เอายอบอยู่ในขี้ดินเนี่ยบ่
มันก็บ่ได้เกือกได้ล่ะ มันก็ถือ
เอาละ อย่าใส่หลายๆ ใส่นั่นแหละ
ปลูก อยู่ในหญ้า
ลองกินสดก็ได้
น่ะ เสร็จแล้ว เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟค่ะ จะได้มีแรง
เดี๋ยวไปกินนำกันพี่น้อง
มาพี่น้องเอ๋ย
มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน
กินข้าว ต้มน่องงัว
เด้อมาเด้อ
จนค่ำ ถ้ากินนั้นแต่เที่ยงว่าสิทากินต้มกินตอนเที่ยงว่าจนค่ำ
คิดว่าสิบ่ได้กินละ เลยดีเป็นทางเป็นทางอื่นว่าเมื่อยนอนถ่าเลยเปลี่ยนกันนั่นซ้อมงัวอยู่
กินก่อนกินไปแสดงคอนเสิร์ตอัน คุณมุนสยองศิลป์พี่น้องเอ้ย
อย่าไปหาหายพี่น้องเบิ่งอีกเด้อเราก็จะเอาสิลูกเบิ่ง
ไปหาเฮาหาฮอนนะ
ลองม่วนๆตรงนั้นเนาะพี่น้อง
ยังได้ก็ติดตามด้วยพี่น้องมาแล้ว
มื้ออื่นจังสิขึ้นไปหาเอื้อยอยู่บ้านใหม่กับมื้ออื่นสักวัน
ช่องเจอมรา
ลงมาช่วงสิบ่ทันได้ฮอดดอกขึ้นไปสวรรค์ มันเพิ่งจังได้กินแซ่บอยู่
เมื่อนี้ข่าวห้องก็จะตกท้องพี่น้องเอ้ย จะเช้าก็ไม่ได้กินข้าว กินข้าวน้อยเดียวกินข้าวกับหมักหุ่ง
บางเที่ยงว่าลวกมาม่า แต่กินน้องว่าไปไหนไม่เจอลวกมาม่า
ห่างท้องใส่หยังเกาะเพิ่นไว้
ไป อ่างทองว่าสิกินน้องว่า
ข้าวมันเป็นแล้วมันก็เป็นชิ้นทุกเขียวนะ
เม็ดอ่อนเลย
มันเหลือเครื่องเดียวเลยได้แบ่งให้แต่เอื้อย
พักกันยัง
น้อยหนึ่ง
ไปเรียนบุกก้มลงไปกินฉันก้มลงไปกินเลยอยู่ว่าทำ
มาเรื่องกันให้เอื้อนนอนเฮือนถ่าอีก ผู้เดียว ร้านก็ขึ้นบ้านใหม่มาก
ตะกี้หมอว่าสิลงมาไว้อยู่ มันมีเรื่องนั่นนี่แล้วก็สิไปอยู่นำแม่แล้วไปก่อนนี่เนาะคิดว่า
มื้ออื่น อันสิพาขึ้นไปเบิ่งหม่องเกิดเหตุพี่น้องเอ้ย พาขึ้นไปเบิ่งหม่องเกิดเหตุอีกบ่แม่นพญายเปื้อง
เอานี้เมื่อเราบอกเงินอะไรล่ะ เอาไปทางเราเอานี้มาอยู่
มา เอาไปเผาหมด
บริเก็บเม็ดให้เนาะ
ตอนนี้เจ๊เจี๊ยบแต่งตัวถา ของมีของใหม่ไปได้พี่น้องเอ้ย บอกว่าให้นางแต่งตัวถ่าเลย
มื้อเช้านี่
เดี๋ยวพอละก็คือสิมาแต่เฮิงฮอดเฮิงเหรอ
มื้อเช้านี่ขึ้นเฮือนโอ้ยผูกแขนนั่นน่ะบอก ที่ไปเจียบถ่ายคลิปมันเป็น ผูกแขนยายจอยบอก
นี่แมว
มันเป็นเนื้อนั่นเยอะอันนั้นนะ
เกิดเรื่องแล้วก็เลยบ่ได้ลงอันงานขึ้นเฮือนใหม่เขาฮอดบ่ได้ลงพี่น้องเอ้ย เขาบอกโทรลงให้ไปม่วนไปซื้อน้ำกับ บ่ได้ไปเลยมาขึ้น ฝันก็บ่ค่อยดี ฝันว่าดึงแขวเจ้าของนี่ออก
ขั้นฟันแนวนี้บ่ได้ดีเลยพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวอิ่มๆไว้ค่ะ จะได้มีพลังเสียง งอแบบไปห้องก็ว่าบ่มีเสียงเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ขึ้นกับสัญญาณ มื้อนี้ก็สิสัญญาณดีบ่บ้านเจ๊อำมาลากะ
เป็นซุ่มๆ นี่แม่ก็ว่า
มื้อนี้มันลมพี่น้องเอ้ย อาบน้ำก็อาบน้ำแต่เว็น มีแต่อยากหลงจ้ำ
แซ่บ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าบ่ให้จ้ำ
ปากงัวสินั่งอยู่
เพิ่นว่ามันบ่แพ้บ่พื้นพร้อมนี่แหละ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
แต่มันได้ลูกออกมาก็บ่ได้แกะเล็บแกะหยังมันจ้ะ ตะกี้แกะอยู่ พ่อพาแกะอยู่ คุมื้อนี้ปล่อยมันเลย
แกะออกมันแล่นมันไว้ เพิ่นว่าแบบว่ามันเล็บมันแข็งไว้
ครับ คุมื้อนี้ขี้คร้านแกะ แกะมาก็บ่มีไผกินอ่ะ มันก็เลยเอามาจี่ แกะแล้วก็มาจี่ ญาติก็กิน มันเป็นยังไงอ่ะ ก็แซ่บสมอยากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่หลาย
ยังแม่หนึ่งอยู่บ่ทันออก จักสิได้เดือนได้ เขาสิได้กินน้อง
ประมาณเดือนหน้า
ได้กลางค่ำกลางคืนเราบ่ได้เข้า
นี่ก็ไคอยู่ เพิ่นเจ็บยามมื้อเช้า ตื่นมาแล้วเพิ่นเงิงหางตะเงิงตะเงิงอยู่ แนมไป ผูกไว้หลายมื้อ หนังท้องไว้ค่ะ
บ่หลายเฮาก็บ่ได้ให้เพิ่น
มันบ่หลาย
ถ้าแม่นว่าได้เต็มนั่นนะไป
ก็คือว่า มันขึ้นมาตอนเที่ยงเลย โอ้ย ยายเจี๊ยบขึ้นมากินว่ะ มันกินอยู่บ่หนูวะ ลืมถาม
กินมาแล้ว ได้ก็ไปกินจะได้แล้วก็มาว่าขายเท่านั้น ขายก็จะได้ของมัน
แพง ต้มน่องวัวนี่ถือว่าอาหารชั้นยอดเลยนะพี่น้องเอ้ย จริงเอามาอ่อม อ่อมก็แซ่บ อ่อมใส่ใบข้าวเลิศ อ่ะ นั่นท้องแล้วค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
กินแล้วนอนค่ำๆก็อยากเลย
เป็นว่าจึงติดตามไปบ้านเจอำมาลานำกันพี่น้อง มื้อแลงม่วนๆยาวๆนำกันเนาะ เจซีก็สิพยายามยาวให้ดูที่สุดค่ะ มื้ออื่นจังมารอฟังข่าวเรื่องหลานเขยอีกว่าเป็นจังใด ตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นเวียงอยู่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะเจซีนะ
เด้อพี่น้อง
นอนอยู่ในห้องอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคอมเมนต์ไปหายไป ซาบซึ้งในความเป็นห่วงเป็นใยของพี่ของน้องเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซี <coughs> ก็สิพยายามเข้มแข็งนะพี่น้อง มันก็ต้องผ่านไปให้ได้ล่ะ คนเฮาเกิดมามันต้องมีทุกคนนั่นแหละค่ะ บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่ง ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ติดตามไปเบิ่งบ้านเจอำมาลานำกันจ้า สบายดี